นี้นะคะเราจะมาตอบคำถามที่พบบ่อยนะคะชุดขับเคลื่อนหรือว่าชุดสายพานนะคะทำไมต้องเปลี่ยนในทุกครั้งที่ถึงรอบระยะการเปลี่ยนนะ
นี่นะครับชุดขับเคลื่อนหรือตัวรถเวสป้าที่มีซีซีรถ 150 ซีซี จะมีอายุการใช้งานทุกๆ 10,000 กิโลหรือถึงระยะตามเช็คที่จะต้องเปลี่ยนครับ
เครื่องมือใช้ในการถอด คือจะมีประแจปอนที่ใส่ไข่ประแจปอน ตีแฉก ตัวทีเบอร์8 คีมตัด คีม คีบ แบนจูนค้อนยาง หัวเป่าลมทำความสะอาด บล็อกลมแล้วก็ลูกบล็อก
นี่นะครับอะไรในการเปลี่ยนตัวรถเวสป้า มีเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยง
กิบล็อกเม็ดตุ้ม ผ้ากรองอากาศ สายพาน แล้วก็มาหัวเทียนครับ
สำหรับในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนรอบระยะตามที่กำหนด อาจจะทำให้สายพานขาดหรือชุดขับเคลื่อนเสียหายได้นะ คือการแตกของสายพาน นี่นะครับกิบล็อกเม็ดตุ้มกับเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยง นี่นะครับเปลี่ยนแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นผ้ากรองอากาศ นี่เป็นสายพานครับ
ค่ะท่านใดที่สนใจเปลี่ยนชุดขับเคลื่อนนะคะหรือว่าชุดสายพานนะคะสามารถทักมาสอบถามทางเพจได้เลยนะ ศูนย์เวสป้าราชบุรียินดีต้อนรับค่ะ